Romrawin Clinic จัด Exclusive Party ตอบแทนลูกค้าในจังหวัด Chiangmai และพื้นที่ใกล้เคียง โดยจัดงานขึ้นเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่ Romrawin Clinic สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัล Chiangmai งานนี้นำโดยคุณขวัญฤทัยดำรงวัฒนโภคิน กรรมการผู้จัดการ Romrawin Clinic ที่ได้เชิญนักพยากรณ์ชื่อดังของเมืองไทย อาจารย์คฑาชินบัญชร มาร่วมพูดคุย เปิดคัมภีร์เสริมรวย แบ่งปันเกร็ดความรู้ในการปรับแต่งใบหน้า ให้ถูกต้องเหมาะสมตามหลักโงเ่เฮงและมีนักแสดงสาวสวยจากไทยทีวีสีช่อง 3 มะปรางวิราการ เสนีตันติกุล มาร่วมดำเนินรายการและพูดคุยกันในครั้งนี้ โดยคุณขวัญฤทัยดำรงวัฒนโภคิน กรรมการผู้จัดการ Romrawin Clinic กล่าวว่า กิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากเพื่อแทนคำขอบคุณให้กับลูกค้าชาว Chiangmai และจังหวัดใกล้เคียง รวมไปถึงนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแล้ว Romrawin Clinic ยังได้ถือโอกาสเปิดตัวมิติใหม่ของการรักษาฝ้าจากประเทศออสเตรเลีย ซึ่งเป็นการลดการเกิดฝ้าด้วยวิธี Super Smart FEM
สำหรับงานนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะที่จะแนะนำ นวัตกรรมใหม่ค่ะในการรักษาฝ้านะคะโดยไปเป็นการรักษาฝ้าแบบลัดขั้นตอนโดยเราจะไปกำจัด VEGF นะคะซึ่งเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้เกิดฝ้านะคะ ด้วยโปรแกรม Super Smart FEM นะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ได้ Gold Standard จากประเทศออสเตรเลียนะคะ
และนอกจากนี้ภายในงานยังมีแพทย์หญิงพอใจพรหมชัย ได้มาร่วมพูดคุยถึงประโยชน์ และขั้นตอนของโปรแกรม Super Smart FEM โดยมีบรรดาลูกค้าของ Romrawin Clinic เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งสำหรับผู้ที่สนใจปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับผิวพรรณสามารถเข้ารับคำปรึกษาได้ที่ Romrawin Clinic ทุกสาขา หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center 080 153 9000
ใจปะ
วันนี้นกแอร์จัดให้คุณออกไปสนุกทั่วไทยได้มากกว่ากับโปรใจสั่งมา เริ่มต้นที่ 810 บาทไม่ต้องจ่ายเพิ่ม จองง่ายๆ ตามใจสั่ง เริ่มวันนี้ถึง 1 มิถุนายนนี้เท่านั้น
ใจจริงๆ
โลกที่ชัดกว่าในตาอีเกิลคมกริบด้วยกล้อง 13 ล้านพิกเซล พุ่งทะยานด้วยพลัง quad core เร็วสูงสุด จอกว้าง ชัดกว่าที่เคย เริ่มต้นเพียง 2,690 บาท ใหม่ Eagle อีกขั้นของ dtac Phone
ใจปะ
วันนี้นกแอร์จัดให้คุณออกไปสนุกทั่วไทยได้มากกว่ากับโปรใจสั่งมา เริ่มต้นที่ 810 บาทไม่ต้องจ่ายเพิ่ม จองง่ายๆ ตามใจสั่ง เริ่มวันนี้ถึง 1 มิถุนายนนี้เท่านั้น
ใจจริงๆ
อืม ผิวเปล่งประกายแบบเธอนี่ดีนะ ไม่ต้องใช้ไข่มุกช่วยเลย
ใช้สิ นี่ไง
อ๋อ ซิตราเซรั่มเหรอ
ซิตรา Pearly White UV Nutri Serum พร้อมผสานผงไข่มุกถึง 10 เท่า ให้ผิวคุณไม่เพียงแค่ดูกระจ่างใส แต่เปล่งประกายแบบ 3 มิติและสม่ำเสมอ ด้วยซิตราให้คุณมีผิวดูกระจ่างใสแบบ 3 มิติซิตรา Pearly White UV Nutri Serum